สวัสดีนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ยายแตนก็สิมาเว้าเรื่อง พี่น้องมาจากทางไกลเนาะ มาซื้อรถซื้อลานำเรา คนก็ถามว่ายายแตนมีตัวตนบ่ว่าซั้น บ่แม่นไปหาขายแต่รถคนอื่นแล้ว พอลูกค้ามาเบิ่งร้าน จักอยู่ไสว่าซั้นว่า นี่ล่ะยายแตนตัวจริงเลย มักพรรคใดน้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเนาะ เลือกตั้งแทนราษฎร มาก็สิ จักหน่อยยายแตนก็สิไปรูดบัตรแล้วนี่ บัตรสามสิบบาท โอ้ อั่น บัตร อั่น คนจนสามร้อยบาท ยายแตนก็บ่ได้ถิ้มได้ปาคือจั่งในที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าเนาะ ก็ขายรถอีหลีหั้นล่ะ พี่น้องมาจากทางไกลก็อย่าว่ากันเด้อ มาอยู่ร้านไสล่ะยายแตน ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ มันมีสองสาขาพี่น้อง สาขาหนึ่งก็อยู่ในอุดรสาขาใหญ่ สาขาสองก็อยู่ในหนองวัวซอ มีสองสาขาแต่ว่าตอนยายแตนลงในเพจน่ะ ยายแตนสิเอารถทางสาขาใหญ่มาลงพร้อม ทางหนองวัวซอลงพร้อม แต่ก็บางเที่ยลูกค้าก็สนใจรถในอุดรเนาะ สาขาใหญ่ ยายแตนก็ได้บอกเพิ่นไปทางในเนาะ ว่ารถอยู่สาขาใน สาขาใหญ่ ยายแตนก็มาประจำการอยู่ อั่น หนองวัวซอนี่ล่ะ มันก็เลยบ่พ้อกัน ยายแตนบ่ได้ตั๋วดอก อ้าว เลาลงขายรถเลาไปไสล่ะ พอไปเบิ่งอยู่ร้านคือบ่เห็นผู้ใด คือบ่เห็นยายแตนว่าซั้น ตอนนี้ก็เป็นคำถามเนาะ ยายแตนก็มาอธิบายเจรจาให้ฟัง ลี่ทงยนตการนี่มีสองสาขา สาขาในเมือง แถวแถวบ้านม่วงล่ะ แถวบิ๊กซีสันตพล แล้วก็สาขาสองนี่สิอยู่หนองวัวซอ แถวแถว ธกสนี่ล่ะ แต่ว่ายายแตนมาประจำนี่ ยายแตนนี่สิโพสต์เทิงในรถอยู่ในเมืองพร้อม อยู่ในหนองวัวซอนำ แต่ว่าคนที่ที่ยายแตนโพสต์รถอยู่ในหนองวัวซอนี่คือว่า ลูกค้ามักคันนั้น คันที่อยู่ในเมืองน่ะ หนองวัวซอนี่ก็คือยายแตนประจำอยู่นี่ เพิ่นว่า เอ้า ยายแตนไปไสว่าซั้น ว่ายายแตนบ่มีตัวตนว่าซั้นว่า มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้อง มัน เวลาเราโพสต์นี่เราก็ต้องโพสต์หมดซุคันล่ะที่อยู่ในร้าน แล้วแต่ลูกค้าสิมักเนาะ ก็มื้อนี้ก็ลูกค้าก็มาจากกระนวนเนาะ เอา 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 เอาระหว่างมื้อนี้ล่ะไปเว้าสู่กันฟังเนาะ เพิ่นก็ถามโทรมาถามดีดี ก็เลยเพิ่นมามื้อนี้ล่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้ามาแต่กระนวน ยายแตนก็สอว่ากระนวนอยู่ไสน้อลูกค้าว่าซั้น ขี้ร้ายอยู่ดอกยายแตนก็ดาย บ่รู้จักฮอดกระนวน กระนวนนี่สิอยู่ทางพู้นล่ะ ทางไปขอนแก่นพู้นล่ะ โอ้ คันว่ามาจากทางพู้นก็ไกลอยู่เดะพี่น้อง ก็ขอบคุณบ่ ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะที่เดินทางมาแต่ไกล ก็มาเบิ่งรถในร้านลี่ทงยนตการเนาะ ยายแตนก็ขอบคุณลูกค้า มา ถูกใจบ่ถูกใจก็ว่ากันไปเนาะ เราบ่ได้ว่าดอก มาแต่ไกลแต่ขวางบ่เอา ยายแตนก็บ่ได้ว่า ยายแตนก็ขอบคุณก็ดีใจหมดล่ะมาเยี่ยมมายามกันเนาะ ก็ไขข้อสงสัยเนาะ เดี๋ยวยายแตนสิพาไปเบิ่งรถ รถอยู่หน้าร้านนี่ล่ะ สิว่ายายแตนบ่ได้อยู่หน้าร้านอีหลี คนขายบ่มีตัวตนตั่วนี่ว่า ว่าจั่งซี้ เดี๋ยวยายแตนสิไปพาเบิ่งหน้าร้านเนาะ เอาสดสดนี่ล่ะ ไปดูกันเลย นี่ก็เป็นร้านของเราเนาะจ้ะ รถก็ โอ้ ต้นบักขาม ใบบักขามหล่นเต็มรถพี่น้อง นี่ล่ะร้านยายแตนของแท้ ร้านซ่อมก็อยู่ติดติดกันนี่ล่ะ มีหลายคันหลายรุ่นหลายให้เลือก ธงยนตการสาขาสองอุดรธานีเด้อจ้า รถคันนี้ก็งามเดะพี่น้อง Isuzu D-Max ราคาก็บ่แพง สองเก้าเก้า Isuzu D-Max สองเก้าเก้า พ.ศ. สองพันสิบเนาะ มันร้อน ย่างโดนบ่ได้ดอกพี่น้อง ร้อน หน้าดำหน้าแดง ก็นั่นล่ะร้านของเราเนาะ ส่วนมากยายแตนก็สิโพสต์ขายนั่นล่ะ บ่ค่อย หน้าร้านก็มีอยู่ดอก ไทหนองวัวซอก็มาอุดหนุนหลายอยู่ พู้นล่ะ แลงแลงพู้นล่ะจั่งสิ อั่น รีวิวรถให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้มันแดดร้อนคัก จักองศาบุมื้อนี้ มันสามสิบสี่สิบพู้นบ่ ร้อนคัก จ้า ยายแตนก็ขอฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้รถถูกรถดีก็มาที่หลีธงเด้อ มีหยังผิดพลาดก็ขออภัย บ่ว่าผู้อยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะ ขอฝากไว้แหน่เด้อจ้า โอ้ย ยายแตนขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เด้อจ้า